สวัสดีค่ะทุกคนช่อง Nana Story นะคะ วันนี้ก็จะพาทุกคนมากินขนมจีนน้ำยาจ้า นี่เลยนะคะ น้ำยาปลาช่อนข้นๆแบบนี้เลย แล้วก็มีเส้นขนมจีน ผักแกล้มเราก็จะมีถั่วแล้วก็กะหล่ำปลีนะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวทัพพีมาตักน้ำยาให้ดูนะคะ ว่าข้นมาก อันนี้พี่สาวเราทำนะคะ น้ำยาปลาช่อนนานะคะ ทุกคน หอมมากเลย นี่นะคะทุกคน ข้นมาก น่ากินสุด ดูน้ำยา ดูน้ำยาซะก่อน น่ากินมากเลยค่ะทุกคน มากินด้วยกันค่ะ นี่นะคะทุกคน อันนี้เป็นเส้นขนมจีนนะคะ เราซื้อมา แพ็คครึ่งโลอันนี้15 บาท เส้นสวย นะคะ เราก็จะเอาเส้นมา อันนี้เราจะใส่ผักไปนะคะ ใส่ถั่วใส่ไปเลยจ้า นี่ค่ะ เก็บมา นี่นะคะทุกคน ราดลงไป
ตอนตักนี้จะบอกว่ากลิ่นน้ำยาขนมจีนหอมมากๆเลยค่ะทุกคน น่ากินสุดๆเลยค่ะ น้ำยาข้นๆคลักๆแบบนี้เลยนะคะ เราทำเองจะตักเยอะขนาดไหนก็ได้นะคะทุกคน ใส่ลูกชิ้นปลาลงไปด้วย น่ากินสุดๆค่ะทุกคน
นี่ค่ะทุกคน น่ากินมาก เดี๋ยวเราไปกินกันค่ะ ดูเส้น เบิ่งเส้นเด้อบัดนี้ อร่อยมาก น้ำยาแบบเข้มข้นมากค่ะ พริกโดด มาเด้อจ้า มากินด้วยกัน เผ็ด ลูกชิ้นค่ะ ลูกชิ้นปลา เบิ่งเส้นพี่น้อง